หกสิบ เจ็ดสิบ อ่ะ เวลเจ็ดสิบ ชิมิ ใช่ ใช่แล้ว หรือเปล่าวะ <laughs> เริ่มงง บาทหลวงพระ น่าจะใช่นะ เวลเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ หรือแปดสิบเนี่ยแหละ ประมาณนี้แหละ สายเวทเราก็ไปที่โซเฟียนะคะ คือข้ามขั้นเลย อ่า มาโซเฟีย เข้าไปที่ ที่ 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 ทำไมตัวนี้มันยากกว่าตัวนั้นวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว อืม เขาดูแป๊บ เอ่อ บารอน ไปหาบารอนกัน บารอนอยู่ที่โบสถ์ใช่ไหม ก็เข้าโบสถ์โซเฟียเลย ไปหาบารอนและรับ รับ รับ quest อัพ skill น้ำแข็ง ไฟ เดี๋ยวดู quest ก่อน ต้องการเปลี่ยนอาชีพ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูก่อน โอเค เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ <laughs> โอ้ย จะได้เปลี่ยนไหมเนี่ยวันเนี้ย ต้องการเปลี่ยนอาชีพ อ่า ใช่ เราเปลี่ยนอาชีพก่อน วิชาร์จ แล้วสอง skill ใหม่ การเปลี่ยนอาชีพนี้จะไม่สามารถกลับเปลี่ยนอาชีพเดิมได้ ใช่ เปลี่ยนอาชีพเป็นสายเวท Let's go อ่า จะได้ Reflection กับเดนมานะคะ ก็เป็นเวทดูดนั่นแหละ ใส่ skill กันก่อนเลย อ่า เดน อ่า เวทดูด แล้วก็ ไอ้นี่เราคงไม่ต้องใช้แล้วมั้ง เอ้ย Reflection Reflection เราก็ ไม่รู้ อ่านถูกเปล่านะ นี่ไง อ่า ก็จะสะท้อนแบบการโจมตีอะไรเงี้ย เราโดนเท่าไหร่ มอนโดนเท่านั้นอ่ะ เอ้ย <laughs> ไม่ใช่แหละ <laughs> โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ เวล เอ่อ เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ ประมาณนี้ มาเปลี่ยนที่บารอน อยู่ที่โซเฟียนะคะ เข้ามาที่โบสถ์นั่นแหละ quest อ่า หลังจากเราเปลี่ยนอาชีพแล้วนะคะ เราก็จะ เอ่อ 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 มาฝึก รับ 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 quest ฝึกหอกไฟ อยากเรียน อ่ะ ก็ต้องเป็น ก็ต้องไปตีมอนนะ quest พวกนี้จะต้องไปตีมอน รับไปเลยสอง quest การฝึกหอกน้ำแข็ง อ่ะ โอเค ก็ เราต้อง เดี๋ยวนะ อ่ะ เราต้องมีหยาดน้ำกับหยาดไฟนะคะ ถึงจะส่ง ส่ง ส่ง quest ได้ โอเค เราไปตีมอนกัน เดี๋ยวเริ่มจากตัวไหนก่อนดี quest อิมเซมนากับบล็อก เออ มันอยู่ไกลอ่ะ เอาชิปละ อ้าย <laughs> เอ่อ quest ยังไม่ถึงเมืองมืดอ่ะ ไปตีบล็อกไม่ได้ งานงอกละ อืม ทำไงถึงจะเปลี่ยนได้แล้วเนี่ย มีวี่กับบิชูนะคะ เราไปทำ quest สาย เอ่อ หอกน้ำแข็งก่อนแล้วกันเนาะ มีวี่ มีวี่ อยู่ทุ่งราบ โอเค วิ่งกัน โอเค เราก็มาถึงมีวี่เรียนที่เรียบร้อยนะคะ ก็อีตัวนี้ ตีไปเลย ไม่ตายแฮะ อ้าว ไปตีผิดตัวอีก ของเต็มเหรอ ทิ้งไป ชิ้นส่วนโกเลมก็ทิ้งไป คือมันไม่ได้ใช้แล้วงะ น่าจะไม่ได้ใช้แล้วนะ ทำไมหนังงูเหลืออันเดียววะ อ้าว เฮ้ย อย่าบอกว่าเราส่ง อ๋อ หนังหนา What งงแป๊บ <laughs> ช่างเถอะ ช่างเถอะ เรายังไม่ได้อัพ status เลยนะตัวเนี้ย ลองอัพแล้วกัน status ก็สายเวทเขาบอกว่าให้เน้นตัวนี้ เน้นพลังเวท ดูซิจะอัพได้เต็มหรือเปล่า เวลร้อย ไม่น่าเต็มนะเราว่า ไม่น่าเต็ม ไม่น่าเต็ม หรือว่าจะเต็มว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีแนวโน้มว่าจะเต็มแหละ เต็ม อ่ะฮะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าเน้น skill แรงๆ ก็จะเน้น ไอ เอ็น ที ขึ้นก่อน แล้วก็แต่ต้องควบคู่มากับ ดี อี เอ็กซ์ นะ เอ่อ พวกเลือดก็เพิ่มขึ้นนิดนึงก็ได้ หรือเปล่า ตัวนี้เปล่าวะเลือดไม่น่าใช่ เลือดตัวนี้ อ่ะ จะเพิ่มนี้ขึ้นก็ได้นะ แต่เราไม่เพิ่ม <laughs> เน้นตัวนี้ก่อนแล้วกัน ส่วน ดี เอ็กซ์ จะช่วยในการไล่นะคะ ไล่ไวอะไรเงี้ย ประมาณนี้ก่อน อาจจะไล่ช้าไปนิด แต่ก็ยังโอเคอยู่ อ่า เวทก็แรงขึ้น ตีมิวี่ไป หกตัว เจ็ดตัว แปดตัว อ้าว ผิดตัว เฮ้ย อ้าว อ่ะอ่ะอ่ะ มาแล้วก็มา ตีให้ตายซะ เลยดูโหดร้ายแฮะ อ่ะ ครบแล้ว สิบตัว ก็เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเรามีวาร์ปไปหมู่บ้านจันทร์ไหม มีแหละ ก็ถึงมาแถวๆนี้แล้วก็เลยไปตีไอ้นั่นเลยเลยก็ได้ ไอ้ตัว ตัว ตัว ตัวที่มันอยู่ในถ้ำตับไฟอ่ะ เหมือนกิ้งก่าอะ เราวิ่งก่อนแป๊บ ไหนๆก็เดินผ่านแล้ว ตัวนี้ เอ้ย ไหวไหมเนี่ยเรา ลองดูก่อน เวทก็แรงอยู่นี่หว่า โอ้โห ตีทีเดียวตาย ให้ตายเถอะ พวกนี้นะคะ อ่า โลอา เป็น ดอก เอ่อ เวทฟื้นฟูป่ะ ไม่ใช่ เวทรักษาสาม ก็ถ้าเราใช้ไอ้นี่ ไอ้ฮิว เราก็จะเป็นเวลสาม นะ ตอนนี้ยังเวลสองอยู่ ซึ่งเราก็สามารถมา drop ได้นะ แล้วก็ขนนกเปล่งแสงเหรอ ใช่ป่ะ ขนนกเรืองแสงหรือเปล่า ที่ต้องมา drop สองอันน่ะ นั่นแหละ จากตัวนี้แหละ วิ่งแป๊บ โอเค วิ่งมาถึงแล้ว ก็ตัวนี้นะคะ ตีให้ได้สิบตัว ประมาณนี้ เดี๋ยวนะ ไอ้นีมานานี่คือ มันเบาเพราะว่าเราไม่ได้อัพเลือดใช่ไหม เราว่าเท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 ่าที่จำได้นะ มันน่าจะเกี่ยวกับเลือด เราก็ต้อง สเตตัส เราก็ต้องอัพเลือด อัพเลือดด้วยนิดนึงนะคะ <laughs> นิดนึงก็ยังดี คือถ้าไม่งั้นมันจะหิวแค่นี้ <laughs> โคตรอนาถเลเวลร้อยรีมานาได้แค่นี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราวิ่ง quest เอาก็ได้เนาะ แล้วค่อยมาอัพเลือดอะไรเงี้ย น่าจะเกี่ยวกับเลือดนะ ถ้าเลือดเราสูงมันน่าจะรีได้สูงอยู่ เราก็ลืมไปมัวแต่อัพไม่ skill อย่างเดียวเลย โอ้โหแรงอะ เกือบตาย เดี๋ยวนะ สมมุติว่าเรารี ก็ใช้เยอะอยู่นะเลือดอะ อ้าว ไปหายไปไหนหมดแล้วอะ โชะเขาให้ ห้าตัวแล้ว หก นับไปเรื่อยๆ เจ็ด อีกฝั่งมานี่มา แปด ตัวนู้น ถึงไหม ถึง เก้าครับ โอ้โห ตี เอ้ย ชิบหายแล้ว ตีมาทีเดียวนี่ตายนะเนี่ย ถ้าโดนอ่ะ โห ดี ดีที่ไม่โดน ตายนี่งานงอกเลยได้เกินมาใหม่ ร้องไห้แพ้ อ่า ก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนบล็อกนี่เราไปตีได้นะ ถ้าใครที่ไปเมืองมืดแล้วจำได้นะคะ ทางเข้าปราสาทมืดก่อนจะถึงบอสกรีเซีย ใช่ปะ กรีนเซียหรือกรีเซียนะ ที่มัน เอ่อ เป็นบอสเมืองมืดอะ เออ นั่นแหละ ก่อน คือเราไปปราสาทปุ๊บใช่ปะ แล้วเราเข้าไปก็จะเป็นเห็นไอ้ตัวบล็อกบล็อกสี แบบมีเขาสีสีสีฟ้าฟ้า เออ นั่นแหละ ตัวนั้นแหละ ก็ตีให้ครบนะคะ ส่วนอีกอันใช่ปะ เราต้องไป เราต้องวิ่งอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ของน้ำแข็ง ขาดแค่บิชู บิชูอยู่แถว อยู่แถว แถว แถวทะเล โอเคไป เราไปดูกันเถอะ มาถึงแล้ว ชายฝั่งนิเดียนะคะ เมื่อกี้เราก็วาร์ปมาโซเฟีย แล้วก็วิ่งมาถึงชายฝั่ง เราไปหาบิซูกัน บิงซู ไม่ใช่ <laughs> เปลี่ยนชื่อให้เฉยเลย เฮ้ยจุกนี้คิดถึงจังเบย <laughs> ตอนเริ่มแรกๆเราก็ใส่จุกนี้ตลอดนะ สองเขา แล้วก็ชุดสีฟ้า นั่นแหละชุดประจำเบย แล้วก็มีความกากอยู่ในตัว เพราะว่าอัพ skill อัพอะไรผิดมั่วหมด เจอแล้วบิงซู น่ากิน ไม่ใช่แหละ <laughs> ตัวนี้ค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ เอ้ย ไปดิ อ่า ตัวนี้บิชูนะคะ ลองตีดูซิ โชะเขาให้เกือบตาย อุ้ย แรงค่ะ เออ มันยังไม่ตายอีกเหรอ โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย อ้าว ไม่ตายอีก โอ้ ตายแล้ว <laughs> โอ้ ไม่น่ากลัว ทำไมคุณเธอตีแรงขนาดนั้นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จัดการพวกนี้ทิ้งดีกว่า เพราะยังไงเราก็ไม่ได้ใช้แล้วอะ หินออบซิเดียน มาจากไหนวะ ดอกไม้ยักษ์ทิ้งไป น้ำหวานดอกไม้ก็ไม่ได้ใช้แล้ว ทิ้งไป พลังงานตัวนี้เก็บไว้ก่อน อันนี้มันยักษ์โคตรหายาก กระดูกคนตาย เออ อันนี้ก็เก็บ เก็บค่ะ ล็อกไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเผลอขายทิ้งนี่ร้องไห้เลยนะ กว่าจะไปหาได้นี่แทบกาก หินออฟซิเดียนเหรอ เผื่อๆไว้ก่อน หนังลื่นไหล เราไม่ต้องใช้ ไอ้พวกนี้ไม่ต้องใช้ทั้งนั้น เพราะว่า เออ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรเงี้ย ส่วนของพวกนี้หนังหนาแล้วก็กระดูก อันนี้มณีแล้วก็พลังงาน พวกนี้ จะเป็น เอ่อ น่าจะใช้ทำ skill หรือไม่ก็เปลี่ยนอาชีพ อะไรสักอย่างสอง ภายในสองอย่างนี้แหละ เวลเวลร้อย ร้อยสิบ อ่ะ นั่นแหละ ทำที่เค เคย่านะ คือเราว่าจะไอ้นั่นแหละ เราก็ว่าจะไปทำแหละ แต่ว่าเวลยังไม่ถึง มันก็เลยไปทำไม่ได้ ตีแรงอ่ะ โห นิดเดียวก็ไม่ตายเนาะ ไม่มียาด้วยนะเออ ตายนี่งานงอกเลยนะ นี่ไงยา เออ ยาอะไรอ่ะ เอาผิดตัว แม่เจ้า นี่ยาอะไร ยาเอล โอ้ ดีดีดี โอเค สงสัย ลืมไปว่าส่งยาเอลมาด้วย แค่นี้นะ อืม ใช่ เวทดูดก็แรงอยู่นะ สมมุติถ้าไม่ใช้เวทดูดอะ มันตีทันไหม ไม่ต้องใช้ก็ได้มั้ง เนาะ ใช้ยาเอง วิ่งดิวิ่ง <laughs> ถ้าอย่างนี้เสี่ยงมากเลยนะ ถ้าโดนมันตีตายก่อนอะไรเงี้ย มีความกลัว โผเขาให้ มันจะตีทีสองครั้ง นั่นไงว่าแหละ เจ็ดแล้ว ไล่ไวอยู่นะ ก็ไล่ไวใช้ได้อยู่ ก็ตาย <laughs> อีกตัวเดียว อย่าตีมาทีพันกว่านะเฮ้ยตายนะ โอเคก็ครบแล้ว เรากลับโชเฟียกันเถอะ รีบเลย ให้ไวเบย โชเฟีย โอ้โห ยังดีที่เหลือวาร์ปอีกงาน ถ้าไม่เหลือนี่ก็ ตายกลับก็ได้นี่ว่า เออเนาะ ตายกลับก็ได้ทำไมไม่ตายกลับอ่ะ มึนอีกแล้ว ตอนนี้เราทำได้แค่อันเดียวนะ จบ quest แค่ skill สายฟ้า เอ้ย ไม่ใช่สายฟ้าดิ หอกน้ำแข็ง อ่า Ice Spear อ่ะ Ice Spear level up น่าจะเป็นเลเวลสาม ถ้าจำไม่ผิด ไหนอะ อ่า Ice Spear level สามนะคะ ส่วนหอกไฟนี่ก็ ต้องไปตีบล็อกที่เราว่า อย่าลืมที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ชิ้นส่วนหยาดน้ำอันนึงกับชิ้นส่วนแห่งไฟอันนึงนะ ตอนที่เรามาทำตอนนั้นคือเรางงมาก ทำเสร็จแล้วไม่ได้ คือส่ง ส่ง quest ไม่ได้อะไรเงี้ย ต้องไปถาม ไม่รู้ไปถามใครตอนนั้นอะ เออ ถึงรู้ว่ามันขาด มันต้องใช้หยาดน้ำด้วย อย่างละอัน นั่นแหละค่ะ ส่วน เดี๋ยวเราลองกระดึบ กระดึบ ใช้คำว่ากระดึบ วีโว ลองไปดูเคย่ากัน ไหนวะ เคย่า เวลร้อยสิบ มาทำ quest มันน่าจะมีบอกนะในเนี้ย เดี๋ยวเราดูก่อนแป๊บนึง อืม ไหนวะ เอ้า ทำไมไม่มีวะ มันต้องมีสิ เวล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  เจ็ดสิบ ขอดูแป๊บ โอเค มาแล้วจ้า รู้เรื่องแล้ว รู้เรื่องเลย คือถ้าใครเวลร้อยสิบนะคะ มารับ quest ตรงนี้ การวางดอกไม้ที่หมู่บ้านวิญญาณ อ่า เราก็รับไปใช่ปะ มันพอเราทำเสร็จ มันก็จะได้ตัวนี้ หรือจะให้เพื่อน drop มาให้ก็ได้นะ มันจะได้กระดูกคนตายมา ซึ่งเราต้องใช้ เอ่อ ใช้ทำ skill mana recharge สามนะคะ ตัวนี้ ถ้าทำ ทำตัวนี้ skill skill ตัวนี้สาม เวลสาม ก็จะใช้กระดูกคนตายหนึ่ง ก็คือมารับ quest ตรงนี้ ถ้าใครที่ทำเองนะ แต่บอกไว้ก่อนว่า บอสตัวนี้ตีโคตรยาก <laughs> โหดโคตรๆสำหรับสายเวทนะ เออ สำหรับสายเวท คือขนาดเราไปตีกับเพื่อนสองคนอ่ะ ยัง เรายังตายแบบแป๊บเดียวตายอ่ะ <laughs> โคตรโหด แนะนำให้พกสายนินไปด้วยจะดีมากค่ะ หรือสายอื่นก็ได้นะ ช่วยๆกันอะไรเงี้ย อ่า กระดูกคนตาย แล้วก็เสือม่วงถ้ำจินอินเจนะคะ เสือม่วง เสือม่วง ก็ทางไปบอสกรีเซียปอมค่ะ ตัวม่วงๆที่มันเดินช้าๆ เสือที่มัน drop คาถาบัตรหลวงอะนั่นแหละ ตัวนั้นแหละ แล้วก็อะไรอีก แล้วก็เมโทร map ไกล ก็ map ทางที่ไป quest ไอ้นี่แหละ quest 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 วางดอกไม้เนี่ยแหละ แล้วก็จูมิดอีกห้า ตีจูมิดห้าตัว น่าจะอย่างนั้นนะ ลองทำดูนะคะ เพราะว่าถ้าถ้ามารีนะเวลถึงร้อยสิบเราก็จะมาทำแหละ แต่ว่าคงจะเวลยากหน่อย ถ้าไม่ไปวิ่ง quest นะนะ อ่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะ เวลไม่ถึงก็เลยทำไม่ได้ แถมอีกอย่างก็ quest ก็ เดี๋ยวว่างๆก็จะวิ่ง quest อยู่เหมือนกันแหละ หรือเปล่านะ เอา quest ให้รู้ให้ให้รอดก่อนเถอะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็มันมีทำได้สอง สอง skill นะ เวทเวลร้อยสิบทำได้สอง skill ก็คือ skill mana recharge สามแล้วก็ skill สายฟ้าหนึ่ง ส่วน skill สายฟ้าไปที่ซาเลติก้าค่ะ มี warp ไหม จัง ไม่มี อืม ในนี้ไม่มี warp เลย ทำใจ งั้นอะ <laughs> ในคลังก็ไม่มี ก็อธิบายเอาแล้วกันเนาะ ไปที่ซาเลติก้า เอ่อ รับ quest ที่สตรี เนตร quest เนตร เนตรสตรีปะ เนตรสตรี เดี๋ยวนะ คิดก่อน อำเภอเมืองซาเลติก้า น่าจะเข้าไปในวัง แล้วก็สมมุติเราเดินตรงไปใช่ไหม เราก็เลี้ยวซ้าย นั่นแหละ <laughs> เลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปคุยกับเขา แล้วก็รับ quest มา อ่า รับ quest มา อืม ต้องทำ mana recharge ก่อนนะ แล้วค่อยไปรับ quest บางที บางทีแบบ มันจะเป็นขั้นตอนอะเออ แบบทำ skill นี้ก่อน แล้วก็ไต่ระดับขึ้นไป skill นั้น เพราะว่ามันต้องใช้แบบเชื่อมโยงกันอะไรเงี้ย เออ บางทีเราไปทำตัวนี้ก่อน อ้าว ทำไมไม่ไม่ได้อะไรเงี้ย เออ ก็แปลก <laughs> อ่ะ โอเค หลังจากเรารับ รับ quest มาแล้วเนาะ ก็ไปหาหนังหนา สามสิบ อัน นี่ ซึ่งเราหามาได้แล้ว หนังหนา สามสิบ อัน เลยด้วยซ้ำเนี่ย อ้าว กดผิด ก็ไม่น่าซ้าย ไหนละ หนังหนา หนังหนา อัญมณีอีกสอง หยาดลมสอง ใน ใน quest เขาจะเขียนหยาดวินนะ หยาดวินมันคือหยาดลม ไม่ใช่หยาดดินนะ หยาดวิน หยาดลม อ่ะ <laughs> หยาดวินคือหยาดลม เออ พูดเองงง งงเองอะ แล้วก็พลังงานขับเคลื่อนที่พังแล้ว ก็ตีจากไอ้ตัวแมปไกลก็ได้นะ คือมาทีเดียวหารวดหาหมดเลยอะ เออ แถวๆเนี้ย ส่วนใครยังไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูเลยแล้วกัน นานไหมเนี่ย ส่วนอัญ อัญมณียักษ์นะคะ เย็นๆนะ <laughs> โทษที พูดไม่ชัดแล้วเนี่ย ก็จะหาจากแถวๆนี้นะคะ คือไม่ใช่ตัวนี้นะ อันนี้ไม่ใช่ อีตัวนี้ก็ไม่ใช่ มันเป็นตัวเพชรอะ แล้วมันชื่อ ชื่ออะไร มิ มิจูปะ จูมิดปะ อ่า น่าจะชื่อจูมิดนะ มันเป็นตัวเป็นเพชรอะ จูมิดอ่า มันชื่อจูมิด แต่เราไม่ตีพวกมอน ถ้าเคลียร์พวกมอนพวกนี้ออกมันจะเกิด อ่า แต่เราไม่เคลียร์เพราะว่าเดี๋ยวตายก่อน โอเค มาพิกัดแถวๆนี้นะคะ โอเค หลังจากที่เราหาจูมิดแล้วเราก็มาแถวๆนี้นะคะ มันจะเป็นทางเดินไปตีตัวที่ เอ่อ ที่ที่ที่ จะว่าไงวะ quest อะ quest วางดอกไม้อะ นั่นแหละ ทางมามันจะไปทางนี้ ตัวพวกนี้ก็ตีพวก เอ่อ พลังงานขับเคลื่อนก็ได้นะ <laughs> คือไม่อยากไปมากเลยตอนนี้กลัวตาย เอ่อ ลองเสี่ยงหน่อยแล้วกัน ตีจากพวกนี้ก็ได้นะ มันก็จะ drop เหมือนกันแหละ วิ่งเลยอย่าหยุดนะคะ หยุดเดี๋ยวโดนฟาด ฟาดทีนี่หน้าแหกนะบอกเลย อ่ะ นั่นไง โอ้โห แรงโคตร คุณเธอขา ใจเย็น อ่ะ quest ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ ถ้าใครมานะ ก็จะประมาณตรงนี้ ก็จะวิ่งเข้ามานี้ก็จะเข้า quest ได้เลยนะคะ ก็จะมีบอสโผล่มาให้เราได้ตีกันนั่นเอง ส่วนตอนนี้ค่ะจะตายแป๊บ ก็จบ จบเพียงเท่านี้นะคะ การทำ quest ซึ่ง fail ไปสอง quest quest เวลสิบ เอ้ย ร้อยสิบ กับ quest หอกไฟ โคตรเซ็งอะ่ะ โอเคนะคะ ก็ถ้าเรามีเวลาเราก็จะลองทำแล้วอัพลงแล้วกันเนาะ โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันด้วยนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ